สวัสดีครับ คลิปนี้มาสั้นๆนะครับ มาดูแนวไอเดียของการเพิ่มความจุให้แบตเตอรี่ จี พี เอส แบบพกพาขนาดเล็กตัวนี้ ตัวนี้เป็นแบตเตอรี่ SinoTrack นะครับ จะมีแบตเตอรี่ที่อยู่ด้านในความจุประมาณ หนึ่งพันห้าสิบ มิลลิแอมป์อนะครับ สำหรับตัวนี้ถ้าใช้โหมดทั่วไปสามารถอยู่ได้นานประมาณ หกถึงเจ็ด วันนะครับ แต่ก็ถ้าเกิดเดินทางตลอดเวลามันก็ไม่ถึงนะครับ ผมก็เลยมีไอเดียของการเพิ่มความจุแบตเตอรี่ทางอ้อมนะครับ ตัวนี้ผมจะใช้วิธีการชาร์จกับตัวแบตเตอรี่ inline แบบนี้ inline หมายความว่าแบตเตอรี่ที่เอามาต่อพ่วงอนุกรมกันนะครับ ผมเคยใช้ตัวนี้ที่ซื้อมาใช้กับกล้องวงจรปิดมาทดสอบนะครับ ก็เลยเอามาใช้กับ จี พี เอส สำหรับตัวนี้ความจุอยู่ที่ สองพันหกร้อย มิลลิแอมป์นะครับ ชาร์จไฟ in กับ out อยู่ที่ ห้า โวลต์ สอง แอมป์นะครับ แต่ว่า จี พี เอส ตัวนี้กินไม่ถึงหรอก ตัวนี้ หนึ่งพัน ตัวนี้ สองพันหกร้อย ฉะนั้นตัวนี้สามารถเสริมให้ตัวนี้เพิ่มขึ้นได้อีก เขาจะชาร์จตัวนี้ตลอดเวลาจนกว่าตัวแบตเตอรี่ของตัวสีขาวเนี่ยหมดนะครับ หลักการง่ายๆคือผมก็เสียบชาร์จแบตเตอรี่ตัวนี้ให้เต็ม แล้วก็เอาสายชาร์จมาเสียบให้กับตัว จี พี เอส นะครับ แล้วก็ทิ้งเอาไว้เลย เสียบทิ้งเอาไว้เลยแบบนี้เป็นการชาร์จตลอดเวลานะครับ ไฟก็จะติดแดงจนกว่าไฟของตัวเนี้ยจะหมด ขณะชาร์จไฟของตัวนี้ก็จะติดเป็นสีเขียวติดค้างแบบนี้แหละครับ ผมมีกระเป๋า ผมก็ใส่กระเป๋าตรงนี้แล้วพกพาไปไหนมาไหนด้วย ใส่กระเป๋าคอมพิวเตอร์ ใส่กระเป๋าเดินทางนะครับ ปกติแล้วถ้าเราเสียบชาร์จอยู่ไฟจะติดเป็นสีแดงนะครับ แล้วไฟตรงนี้จะเป็นสีเขียว คือสถานะปล่อยไฟชาร์จนั่นเอง พอไปถึงเป้าหมายเดินทางไปหรือกลับบ้านตอนเย็นนะครับ สัก สองสาม วันทำทีหนึ่งก็คือเราจะเอาตัวนี้ถอดออกแล้วก็ชาร์จไฟเหมือนเดิมครับ สถานะก็จะเป็นไฟติดแล้วบอกการชาร์จนะครับ เปิดไฟแล้วตรงนี้ก็จะเป็นไฟกระพริบสีเขียว ก็คือเติมไฟจากการชาร์จเข้าไปให้แบตเตอรี่ตัวนี้เต็มนั่นเอง แล้วพอเต็มแล้วเราก็เก็บเหมือนเดิมครับ เราสามารถยืดอายุตรงนี้ไปได้ สามถึงห้า วันด้วยซ้ำนะครับ ก็เอามาชาร์จแบบนี้ สถานะก็จะเป็นชาร์จแบบนี้ ไฟขึ้นสีแดง แล้วเราก็เก็บครับ เราพกเดินทางไปไหนมาไหนก็ได้ตลอดเวลา สะดวกด้วย ผมมีกระเป๋าแล้วก็พกแบบนี้ เพื่อความมั่นใจนะครับ เราสามารถพกพา จี พี เอส ตัวนี้ใส่กระเป๋าคอมพิวเตอร์ กระเป๋าเดินทาง หรือสินค้าหรืออะไรก็แล้วแต่ หรือท้ายรถก็ได้นะครับ เราสามารถพกแบบนี้ไป แต่ว่าระวังอากาศร้อนนะ ถ้าอากาศร้อนมากๆ หรือจอดตากแดดควรจะเอาตัวนี้ออกด้วยเพื่อความปลอดภัยนะครับ เป็นไอเดียเล็กน้อยที่เอามาฝากสำหรับคนที่ต้องการความมั่นใจ ต้องการเสริม จี พี เอส แต่ว่า จี พี เอส มันอยู่ได้ระยะหนึ่ง แบตน้อย ก็ซื้อแบตเตอรี่ที่เอามาต่ออนุกรม inline แบบนี้นะครับ สามารถสั่งซื้อได้เลยตามลิงก์ใต้คลิป ผมมีแนะนำร้านเอาไว้ให้ ผมก็ซื้อมาทดสอบนี่แหละ แล้วก็เอามาใช้ประโยชน์ด้วย มีหลายขนาดนะครับ มีตั้งแต่ขนาด สองพันหกร้อย แบตหนึ่งก้อน แล้วก็แบตสองก้อน สามก้อน มีหมดเลยในร้านค้าออนไลน์นะครับ สำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดท่านใดมีคำถามก็คอมเมนต์เอาไว้ใต้คลิป เดี๋ยวผมจะรีบมาตอบให้ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ